มื้อเช้าวันนี้เป็นน้ำส้มคั้นนะคะ หนึ่งแก้ว ไม่ได้กินหมดขวดนี่นะคะ รอเปลี่ยนยางอยู่นะคะแฟนสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วันที่สี่นะคะ ของการลดน้ำหนักกับเป้รู้เรื่องนะจ๊ะก็วันนี้วันที่สี่นะคะ ก็จะมีที่ต้องกินก็คือหนึ่งมื้อเช้าไปกินน้ำผลไม้น้ำส้มคั้น ตอนกลางวัน เอ่อเขาจะกินส้มตำไก่ย่างนะคะ แล้วก็ตอนเย็นกินโยเกิร์ต โยเกิร์ตหนึ่งถ้วยนะจ๊ะก็ เมื่อเช้านี้ไปกินน้ำส้มคั้นไปแล้วหนึ่งแก้วนะคะ ก็กลางวันเนี่ยไม่ต้องกินส้มตำไก่ย่างเป้ไปกินเอ่อเฟิร์นแฟนไปซื้อแกงส้มกับ กับไข่พะโล้มาให้แต่เป้กินก็คือไม่ได้กินข้าวก็กินแต่กับข้าวอย่างเดียวแล้วกันนะคะ ตอนเย็นมื้อเย็นก็เหลือแต่โยเกิร์ตแต่ว่า ขา อะไรเงี้ยหรือแขนรู้สึกว่ามันจะเรามีความรู้สึกว่ามันกางเกงมันหลวมขึ้นนะคะ ก็ก็รู้สึกดีขึ้นยังไงก็เพื่อนๆลดไปด้วยกันนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆได้ขนาดได้น้ำหนักในแบบที่ต้องการนะคะ วันนี้ยังไงเป้ขอลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกัน Day ห้านะคะ วันนี้ก็ Good night ค่ะ ฝันดีนะจ๊ะ